ให้คุณลูกค้านะครับ เอาแผ่นเบอร์8นะครับ ให้คุณลูกค้าหัน เกือกเหล็กตัวนี้นะครับ เข้าข้างในนะครับอย่าหันออกมาข้างนอกอย่างนี้นะครับถ้าอย่างนี้คือผิดนะครับ ถ้าอย่างนี้ เราต้อง ทำอย่างนี้นะครับ นี่ครับต้องหันเข้าในหน้าด้านนอกจะได้เรียบนะครับแล้วเราก็หยิบเสาเหล็กตัวนี้มานะครับเอาด้านสั้นเข้าก่อนนะครับ มันจะมีสองข้างนะครับ มีสั้นกับมียาวนะครับ แล้วก็เอาด้านสั้นเข้าไปก่อน เข้าอย่างนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ และตัวนี้ที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่เดือยไม้อย่างเดียวนะครับให้เอาลงข้างล่างนะครับ อย่างนี้ ให้จับข้างบนไว้ก่อนนะครับ นะครับให้เข้าพร้อมๆกันนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีสองขั้นแบบนี้นะครับ นี่เราก็ จะมาใช้ตัวนี้นะครับไขควงนะครับ ไขควงล็อกไว้ก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็หาเบอร์10นะครับ อันนี้เบอร์8อันนี้เบอร์9อันนี้เบอร์10นะครับเบอร์10จะยาวกว่าเพื่อนนะครับ ให้หันทางที่มีเกือกเหล็กนี้นะครับเข้าด้านในเหมือนกันครับเหมือนเมื่อกี้นะครับ แบบนี้นะครับคุณลูกค้านะครับไม่ใช่หันแบบนี้นะหันแบบนี้ อย่างนี้คือถูกนะครับข้างหน้าจะเรียบนะครับ ข้างหน้าเรียบคือถูกนะครับถ้าด้านหน้าไม่เรียบคือผิดครับ นี่นะครับ เราก็ ถ้าเราทวนไม่แน่นนะครับเราก็ใช้สว่าน ปิดนะครับ สว่านปิดไว้นะครับ แบบนี้นะครับ มันจะได้แน่นนะครับแล้วก็ใช้น็อตตัวเดิมนะครับน็อตตัวดีนะครับ ตัวดี มานะครับใช้มือหมุนเหมือนเดิมครับนะครับ ใช้มือหมุนทุกครั้งนะครับ ว่ามันจะตรงหรือไม่ตรงนะครับ รู้สึกเจ็บมือคุณลูกค้าก็พอแล้วก็ค่อยใช้สว่านเข้าไปครับ นี่นะครับ นี่ครับ ใช้สว่านยิง เอาแค่เสมอกับหน้าไม้ เอาแค่เสมอกับข้างตู้นะครับ เราก็ตั้งไว้เบอร์7นะครับ เบอร์7เบอร์9เบอร์10ได้หมดนะครับ นี่นะครับ ก็ยิงเบาๆไม่ต้องยิงแรงก็ได้ครับยิงเบาๆ นี่นะครับ นี้ไปเกือบ 80% นะครับ แล้วเราก็ เอาลิ้นชักที่เราแยกไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็เอาลิ้นชักมานะครับ นี่คือตัวลิ้นชักนะครับ นี่นะครับตัวลิ้นชักนะครับ นี่นะครับลิ้นชักนะครับ เราก็หยิบ เสาตัวนี้นะครับนี่คือเสา เกือกม้าเมื่อกี้นะครับตัวที่เป็นเหล็ก เสาแบบนี้ ที่เป็นเหล็กตัวนี้นะครับมันจะมีรูเล็กกับรูใหญ่นะครับ ให้เราเสาตัวนี้มายิงกับรูเล็กนะครับ นี่นะครับ แล้วตัวเสาตัวนี้นะครับ ตัวอีลิกนี่นะครับให้ยิงกับรูเล็กนี่นะครับแล้วก็มือจับไว้แล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ จับนิ่งๆนะครับยิงเข้าไปตรงๆอย่าให้มันพลิกนะครับถ้าพลิกแล้วสินค้าลูกค้าจะเสียหายนะครับ แล้วก็เอาร่องตัวนี้ให้มันตรงกับอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวล็อกนะครับแล้วก็มือ ค้อนทุบลงหรือว่ามือก็ได้ครับกดลงให้มันเสมอแล้วค่อยล็อกนะครับ ใช้สว่านล็อกก็ได้ครับ นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนฝั่งนี้นะครับ ทำแบบนี้นะครับ ให้รูตัวนี้กับตัวนี้ตรงกันนะครับ รูที่เขาเจาะรูที่หน้าบานเขาเจาะร่องไว้นะครับ นี่นะครับ มันจะมี number บอกนะครับ15 76นะครับ แล้วก็เบอร์19นะครับ19คือรูตรงนี้นะครับเอาไว้ใส่ตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีแผ่นเอ็นสองข้างเลยนะครับ เอาไว้ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็แผ่น มันจะมีแผ่นเล็กสุดนะครับเอาไว้ใส่ลิ้นชักนะครับ ให้หันโซลิกออกมาข้างนอกนะครับเอาขาวเข้าในนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะทำแบบนี้นะครับคุณลูกค้า นี่นะครับ มันจะเป็นเบอร์17นะครับเบอร์17ให้เอาเข้ากับ15กับ16นะครับ จะเอาร่องให้มันตรงกับฝั่งนะครับ ก็ดันเข้าไปก่อนครับฝั่งนึงแล้วก็ ตรงกลางนะครับจะแบบนี้นะครับ ให้รูตัวนี้ล็อกเข้ากับตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าเลยครับ น็อตจะเป็นน็อตตัว K นะครับ ตัว K กับตัว G อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปเลยนะครับ ใช้มือหมุนก่อนอันดับแรกครับ ใช้มือหมุนอย่างนี้นะครับหมุนเข้าไปรู้สึกเจ็บมือก็พอครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ มือหมุนเข้าไป ให้มันรู้สึกว่าเจ็บมือก็พอนะครับ เราค่อยใช้สว่านยิงเข้าไปนะครับ ต่อไปพอเอาพอดีพอดีนะครับยิงพอดีพอดี อย่าแน่นมาก อย่าหลวมมากครับ แล้วก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอารางมาที่ว่ามันมีสองแบบใช่ไหมครับราง ตัวนี้ยิงเข้ามาในนี้แล้ว ยิงเข้ามาข้างนี้แล้วนี่มันจะเป็นรูข้างนี้นะครับ ให้คุณลูกค้าคว่ำลงนะครับคว่ำหน้าลิ้นชักลงนะครับ แล้วเราก็หันให้มันเข้ากับฉากมันนะครับ อย่างนี้นะครับคุณลูกค้าอย่ายิงแบบนี้นะครับถ้าแบบนี้คือผิดนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้คือผิด นี่นะครับถ้าแบบนี้คือผิดนะครับถ้าอย่างนี้ถูกครับ คุณลูกค้าครับ ให้หันลูกกลิ้งข้างหน้าออกนะครับให้มันอยู่ข้างบนหัวนี้นะครับ ครับแล้วก็เรา จะมีน็อตตัว E นะครับตัวเล็ก มันจะเป็นตัว E กำกับอยู่ในถุงนะครับ จะเป็นตัวเล็กไว้ยิงลิ้นชักโดยเฉพาะนะครับ นี่นะครับแล้วก็ยิง เราจะยิงตัว V นะครับ สามรูนี้เราจะยิงตัวไหนก็ได้ครับ แต่ส่วนมากจะยิงตัว V ไว้ก่อนครับเพื่อปรับซ้ายขวานะครับยิงเข้าไป ให้มันจมเลยนะครับ ยิงเข้าไปให้มันจมนะครับ นะครับ ทางนี้ก็เหมือนกันครับทำเหมือนกัน นี่นะครับ ยิงเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ยิงแบบเดียวกันหมด นี่นะครับ แล้วเราก็เอาลิ้นชักมาใส่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับลิ้นชักมา ให้เราจับหน้าเชิดขึ้นไปนะครับให้ล้อมค้ำกันนะครับแล้วค่อยกดเข้าไปนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือลิ้นชักนะครับ ไปเอาประตูมาให้นะครับ แล้วก็ท็อปมานะครับ ราคานะครับนี่ครับคือท็อปแผ่นท็อปแผ่นใหญ่ที่เอาออกที่แรกนะครับ ให้เราเอามานะครับ หงายขึ้นนะครับแล้วก็เอา เดือยเหล็กตัวนี้นะครับ เดือยเหล็กตัวนี้นะครับให้ยิงรูเล็กให้หมดเลยนะครับมันจะมี6ตัวทั้งหมดนะครับ แล้วก็เริ่มยิงเลยนะครับ เริ่มยิงในรูเล็กนะครับ จับนิ่งๆก่อนนะครับค่อยยิงนะครับ จับให้มันนิ่งๆนะครับถ้ามันไม่นิ่งแล้วมันจะแฉลบโดนมือตัวเองนะครับ นี่นะครับ ยิงเข้าไปนะครับ นี่นะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ คุณลูกค้ายิงแบบนี้นะครับ ยิงรูเล็กนะครับไม่ใช่ยิงรูใหญ่นะครับนี่ครับ อันนี้ก็รูเล็กเหมือนกันครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับรูเล็กเหมือนกันนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็หันนะครับ หันให้โลโก้มันออกมาแบบนี้นะครับ ให้โลโก้ตัวบนออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือด้านขวานะครับตัวสติกเกอร์มันจะอยู่ด้านขวานะครับ เราก็ยกขึ้นนะครับคุณลูกค้านะครับยกขึ้น ก็ใส่นะครับ นี่นะครับ ยกขึ้นแล้วก็ใส่นี่นะครับมันจะมีร่องที่ซ้อไว้นะครับที่มีเกือกเหล็กอยู่นะครับ ให้เราขยับให้มันตรงก่อนนะครับค่อยเอาลงนะครับใช้มือทุบเอาเลยก็ได้ นี่นะครับ อุ้ยเดี๋ยวไม่ดูครับ นี่นะครับ เราก็ทุบลงนะครับแล้วก็ดึงลิ้นชักออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับลิ้นชักออกมา เขย่าเขย่านะครับให้มันลง ได้ที่มันนะครับ นะครับแล้วก็ใช้ไขควงนะครับไขควงหรือว่าสว่านนะครับ แหย่เข้าไปในเกือกเหล็กนะครับแล้วก็ขัด อย่างนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมด6ตัวเหมือนกันครับ ล็อกไว้กันท็อปดิ้นนะครับ ล็อกไว้ให้หมดทุกตัวเลยนะครับ นี่นะครับคุณลูกค้านะครับ เดี๋ยวล็อกไว้นะครับ แล้วเราก็ เอาลิ้นชักเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้นะครับนี่คือ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดินมาไว้ครับ